ส่วนองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็โดยรวมก็ สวยมากนะครับ สวยมาก ไม่มีเนื้อขาดเนื้อเกินนะครับ จมูกโด่งนะครับ ก็ผิวเริ่มจะเปิดหน่อยๆแล้วครับ ตรงหลวงปู่ตรงด้านหัวนะครับ แต่ว่าจากความร้อนนะครับ จากการหล่อก็จะมีบุบไปนิดนึงนะครับ แต่เนื้อไม่หายนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าผิวเริ่มจะเห็นนะครับ ว่าเริ่มเปิดขึ้นมานิดๆ ดูจัดจ้านนะครับ ผิวเปิดนะด้านข้างครับอันนี้ มาด้านหลังนะครับเราก็จะมาดูโค้ดนี่ก็ตอก เต็มตัวนะครับ ตอกจมเลยนะครับ ก็ยาดำด้านหลังก็จะมีหลุดร่อนนะครับ หลุดร่อนให้เห็น แต่ไม่ได้มีผลไปถึงข้างในนะครับ ยังไม่ได้ถึงเนื้อโลหะนะครับ เป็นเพียงแค่ยาดำหลุดร่อนออกไป ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ นี่ครับด้านข้าง